สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนฝัน168นะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นการทดสอบที่แขวนกล้อง แขวนจากติดจากบนกระจกนะคะ เราได้เซต ที่แขวนดีแล้วนะคะ แล้วก็ติดมือถือนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอภาพปกติ ความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะคะ ตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการสั่นของเจ้าตัวนี้นะคะ ว่าจะสั่นหรือว่าจับภาพดีแค่ไหนนะคะ จับวิดีโอดีแค่ไหน ส่วนตัวกล้องนะคะมีตัวล็อกค่ะ ตอนนี้นะคะใช้มาแป๊บหนึ่งจะรู้สึกว่าตัวล็อกที่เราเซตไว้นะคะ เซตไว้แบบหมุนตรงด้านหลังอะค่ะ ตรงที่จับมือถือมีความไม่แน่นนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะขับรถออกมาเราเซตติดตั้งอย่างแน่นหนาดีแล้วนะคะ แล้วพอมาอยู่บนถนนตัวเซตนะคะ มาโดนแรงสะเทือนของถนนแล้วก็ในการใช้ตัวนี้นะคะ เหมือนโทรศัพท์มันจะเคลื่อนออกจากมุมเดิมได้นะคะอันนี้เป็นพื้นผิวถนนที่อยู่ระหว่างการรอซ่อมปรับปรุงนะคะ สังเกตจากวิดีโอได้นะคะว่าเราขับด้วยความที่ยังไม่ถึงตอนนี้ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้พื้นผิวที่ซ่อมบำรุงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบอีกถนนเส้นหนึ่งนะคะ นี่ดูการทดสอบนะคะว่าเราจะแหงนกล้องลงนะคะแหงนกล้องลงปรับกล้องลงนะคะ ตามระดับอันนี้ แหงนกล้องลงนะคะ แล้วจะปล่อยนะคะมาดูการสั่นสะเทือนเมื่อกี้เห็นไหมคะกล้องที่แหงนลงนะคะ กลับมาระดับเดิมค่ะ เดี๋ยวพลิกลง อันนี้เราใช้ตัวล็อกแล้วนะคะใช้ตัวล็อกด้านหลังแล้วนะคะมันเป็นตัวล็อกหมุนหมุนเหมือน ขวดนะคะเหมือนฝาขวดไม่ใช่ตัวล็อกที่มันเป็น เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่คือถนนชุมชนนะคะถนนชุมชนจะมีหลุมมีอะไรด้วย ก็ ขอบคุณค่ะ มาดูทดสอบถนนเส้นนี้นะคะ นี่กล้องแหงนปกตินะคะแหงนแนวตั้งฉากเหมือนเราจะถ่ายวิดีโอขับรถอย่างเงี้ยนะคะ ความเร็วอยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงความละเอียดภาพอยู่ที่ 1080p นะคะ มาดูการสั่นของ การจับนี้นะคะใช้มือถือนะคะ ถ้าเป็นกล้องปกติก็จะ ดีด้วยระบบนะคะอันนี้เราไม่ได้โทษขา จับมือถืออย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์มือถือของเราอาจจะไม่มีเซ็นเซอร์ในการจับการสั่นแต่เราจะบอกว่านี่คือการทดสอบเรียลไทม์การใช้งานของจริงให้ดูนะคะ จะขับอยู่ที่ความเร็ว60กิโลเมตรถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะเป็นการทดสอบนี้ขับระดับที่ไม่เร็วนะคะ <laughs> อาจจะเป็นการ ตะกุกตะกักนิดนึงนะคะขออภัยด้วยนะคะ การทดสอบนี้นะคะเพื่อคนไหนนะคะอยากได้อุปกรณ์เสริมในการ ไว้จับมือถือขณะถ่ายขับรถหรือว่าใช้นะคะจะได้ดูว่า ประเภทนี้นะคะอุปกรณ์ประเภทนี้ ใช้งานเป็นยังไงหรือเราจะตัดสินใจซื้ออีกแบบหนึ่ง นะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ มันจะต้อง แหงนกล้องลงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเหมือนมันสั่นอย่างเงี้ย ถ้าวิดีโอเป็นแบบนี้ก็คือเราจับที่แหงนลงนะคะ เพราะว่าตัวล็อกด้านหลังล็อกสุดแล้วนะคะ ตัวล็อกด้านหลังล็อกสุดแล้วไม่สามารถหมุนล็อกอีก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกอะค่ะ การสั่นแบบนี้มีหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือว่าขา จับมือถือที่ไม่แน่นหนาเกินไป หรือว่าความไม่มีเซ็นเซอร์ป้องกันการสั่นของมือถือนะคะ หลายๆอย่าง อันนี้ก็ไม่ได้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นภาพรวม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันนะคะ ตอนที่เรา ที่เลือกทดสอบถนนเส้นนี้นะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนที่หนึ่งธรรมชาติสองข้างทางเป็นชุมชนติดเมืองนะคะ อาจจะเป็นแบบมีทุ่งนาติดแล้วก็มีชุมชนเมือง และอีกอย่างนะคะ บริบทของถนนก็คือ เป็นบริบทที่ต้องปรับรับเข้ากับพื้นที่ทั้งน้ำท่วมและก็พื้นที่แห้งแล้งนะคะ เดี๋ยวลองมาดูตรงจุดไฮไลท์ตรงนี้กันนะคะ และอีกอย่างนะคะ ดูการทดสอบความสั่นต่างๆ อันนี้ลูก <laughs> กล้องนี้ได้จับไว้ตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้จับแล้วนะคะ จับเป็นบางครั้ง โดดทีแหงนขึ้นบนท้องฟ้าเลยนะคะ อันนี้เป็นการลงทางลาดชันแบบนี้นะคะ ข้อสรุปคร่าวๆนะคะ ในการใช้ที่จับมือถือ ติดควบกับกระจกนะคะ ก็คือ ตัวล็อกเราได้ setting ล็อกมาแน่นหนาแล้วนะคะ ตัวล็อก เราได้ล็อก setting มาแน่นหนาแล้วนะคะ ตัวล็อกเหมือนเราได้ล็อก setting มาแน่นหนาแล้วนะคะ และ ก็ยังมีการเคลื่อนเวลาเจอทางที่ไม่ราบเรียบหรือว่าเจอที่ต่างๆที่มันเป็นผิวถนนที่ไม่สมบูรณ์นะคะ มันทำให้กล้องแหงนขึ้นนะคะแหงนขึ้นไปทางบน นี้ ก็เลยว่า ถ้าใครที่สนใจที่จะซื้อนะคะ ก็เลือกดีๆนะคะ หาร้านดีๆ แล้วก็ซื้อในราคาที่ไม่ถูกเกินไปนะคะ ไม่ถูกเกินไปแล้วก็เอาที่ตัวเอง ชอบเลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของการใช้งานค่ะ เน้นประโยชน์ของการใช้งานเป็นหลักนะคะ ค่ะวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวอะไรให้ดูใหม่ครั้งหน้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแนวนี้นะคะ ลักษณะแนวนี้เลย มีหมุนที่ปรับเชื่อมที่เกาะมือถือ แล้วก็เกาะกระจก ใส่มือเดียวไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราใส่ทีละข้าง อันนี้นะคะ เราจะสวมไปแบบนี้นะคะ สวมด้านนี้ ใส่กับกระจกนะคะ แล้วก็ล็อก อันนี้นะคะ เงียนวิดีโอ โอเค นี่นะคะ นะคะ อันนี้จะใช้ล็อกกับมือถือนะคะ ใช้ล็อกกับมือถือ ในการปรับด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นปุ่มหมุนแบบนี้ แต่ตรงนี้ล็อกนะคะ อันนี้ราคาก็อยู่ประมาณ190 กว่าบาท หรือว่ารวมส่งแล้วก็จะเป็น200หรืออะไรนะคะ ก็เลยทำให้ ราคาพอใช้นะคะ ราคาพอใช้ เป็นการรีวิวเนี่ยนะคะ ไม่ได้มาโทษที่แขวนหรือว่าแอนตี้ใดๆ ก็คือแค่รีวิวให้ดูนะคะ เพื่อท่านอื่นนะคะ อยากจะได้แนวนี้ใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ อันนี้สั่งมาจากเว็บ สีน้ำเงินนะคะ เว็บสีน้ำเงินไม่ใช่เว็บสีส้มนะคะ ซื้อมาจากเว็บสีน้ำเงินค่ะ โอเคค่ะ